สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องพรพระบ้านอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้ก็มาพบกันกับ EP ที่ 63 แล้วนะจ๊ะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ทางร้านน้องพรมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ๆ ทางร้านน้องพรมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะ บวกเพิ่ม 50 บาทจ้า สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะจ๊ะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลย ทักหาหรือว่าโทรได้เลยที่เบอร์ 0904569675 นะจ๊ะพี่ๆ 0904569675 นะจ๊ะพี่ๆ เบอร์โทรกับ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ ส่วนพี่ๆท่านใดนะจ๊ะที่ไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรมาหาน้องพรได้เลย เดี๋ยวน้องพรก็จะแอดไลน์และส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะจ๊ะว่าวันนี้น้องพรจะได้อะไรมาบ้างเนาะ เริ่มกันที่รายการที่1เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เริ่มกันเลยที่รายการที่1นะจ๊ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นงบน้ำอ้อยเก่าเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋า งบน้ำอ้อยเก่าเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ ทางร้านน้องพรมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ๆ ทางร้านน้องพรมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ๆ บวกเพิ่ม 50 บาทนะจ๊ะ ขอบคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะจ๊ะ ที่อุดหนุนน้องพรนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ทางร้านน้องพรขายจริงส่งจริงนะจ๊ะพี่ๆ ทางร้านน้องพรขายจริงส่งจริงนะจ๊ะ ต่อไปนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เหรียญหลวงพ่อเดิมเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋า อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะพี่ๆ ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะพี่ๆรายการถัดไปก็จะเป็นพระ หลวงปู่ศุขเลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋าพระหลวงปู่ศุขเลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆ ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่ๆถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่ๆ ต้องขออภัยในความเสียงดังด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยจ้า อันนี้จะเป็นด้านหน้านะจ๊ะ ฝากพี่ๆ FC ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพรด้วยนะจ๊ะ น้องพรก็จะได้มีกำลังใจเนาะทำคลิปใหม่ๆให้พี่ๆได้รับชมกันนะจ๊ะ รายการต่อไปจ้ะพี่ๆรายการต่อไปเป็น พระปิดตาเนื้อแร่เลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆพระปิดตาเนื้อแร่เลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆ รายการถัดไปนะจ๊ะพี่ๆรายการถัดไปเป็นพระเนื้อดินเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆพระเนื้อดินเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆที่เบอร์ 0904569675 นะจ๊ะพี่ๆ 0904569675 เลยนะจ๊ะพี่ๆเบอร์โทรกับ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรหาน้องพรได้เลยเดี๋ยวน้องพรก็จะแอดไลน์และส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังเนาะ พระเนื้อดินเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆ พระเนื้อดินเลี่ยมเงินจ้า ต่อไปเป็นสิงห์นะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปเป็นสิงห์ งาแกะ เลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆ สิงห์งาแกะเลี่ยมเงินจ้า ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ ทางร้านน้องพรมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ๆ ทางร้านน้องพรมีบริการเก็บเงินปลายทาง บวกเพิ่ม 50 บาท สำหรับพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกโอนเนาะ ก็สามารถสั่งเก็บเงินปลายทางได้นะจ๊ะพี่ๆ สิงห์งาแกะเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆ สิงห์งาแกะเลี่ยมเงินจ้า สิงห์งาแกะเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆ สิงห์งาแกะเลี่ยมเงินนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะพี่ๆ รายการถัดไป รายการถัดไปก็จะเป็นรูปถ่ายเก่าเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆ รูปถ่ายเก่าเลี่ยมเงินจ้า เก่าสวยมากๆเลยนะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะพี่ๆ รูปถ่ายเก่าเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะพี่ๆ รายการถัดไปนะจ๊ะพี่ๆ ก็จะเป็นสิงงาแกะนะจ๊ะพี่ๆ สิงงาแกะนะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะพี่ๆ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ จะเป็นสิงงาแกะนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสิงงาแกะนะจ๊ะพี่ๆเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะพี่ๆ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ รายการถัดไปจ้ะพี่ๆรายการถัดไปนะจ๊ะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพระสมเด็จเลี่ยมเงินจ้า พระสมเด็จเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆพระสมเด็จเลี่ยมเงินนะจ๊ะส่วนพี่ๆท่านใดนะจ๊ะที่สนใจสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่ๆที่เบอร์ 0904569675 นะจ๊ะพี่ๆ 0904569675 นะจ๊ะเบอร์โทรกับ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์เนาะสามารถโทรหาน้องพรได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวน้องพรก็จะแอดไลน์แล้วก็ส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะจ๊ะ รายการต่อไปนะจ๊ะพี่ๆรายการต่อไปจ้ะเป็นพระสมเด็จเหมือนกันเนาะแต่ว่าเป็นพระสมเด็จเลี่ยมพลาสติกเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นพระสมเด็จเลี่ยมพลาสติกเก่านะจ๊ะ ข้างหลังก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะพี่ๆฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพรด้วยนะจ๊ะน้องพรก็จะทำคลิป ใหม่ๆมาให้พี่ๆได้ชมกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันอีกรอบนึงเนาะอันนี้ก็จะเป็นภาพ ด้านหน้านะจ๊ะพี่ๆจ๋า ขออภัยในความเสียงดังด้วยนะจ๊ะพี่ๆขออภัยในความเสียงดังด้วยเนาะ เก่ามากๆเลยค่ะพี่ๆเก่ามากๆเลยนะจ๊ะ เป็นพระสมเด็จ เลี่ยมพลาสติกเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นพระสมเด็จเลี่ยมในกรอบพลาสติกเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการถัดไปจ้ะพี่ๆรายการถัดไปนะจ๊ะพี่ๆก็เป็นพระกุเลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นพระกุเลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋า เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะพี่ๆทางร้านน้องพรมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ๆทางร้านน้องพรมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ๆบวกเพิ่ม50 บาทเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เผื่อพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกโอนเงินเนาะก็สามารถใช้บริการ เก็บเงินปลายทางได้เลยนะจ๊ะพระอาจจะอยู่ในกรอบนิดนึงนะจ๊ะอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะอันนี้จะเป็นรูปด้านหลังนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รูปด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยรายการถัดไปจ้ะพี่ๆจ๋ารายการถัดไป เป็นพระพุทธเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นพระพุทธเลี่ยมเงินนะจ๊ะ น้องพรก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรเนาะน้องพรก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะจ๊ะพี่ๆแต่ว่าเก่าเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าเลยนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูชัดๆกันเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะพี่ๆ พระพุทธ เลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋าพระพุทธเลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพรด้วยนะจ๊ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพรนะจ๊ะฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ รายการถัดไปจ้ารายการถัดไป ก็จะเป็นนี่เลย สิงงาแกะเลี่ยมพลาสติกนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสิงงาแกะเลี่ยมพลาสติกนะจ๊ะ น้องพรก็ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆน้องพรก็ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบเนาะสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะจ๊ะสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆที่เบอร์ 0904569675 นะจ๊ะพี่ๆ 0904569675 เลยนะจ๊ะพี่ๆเบอร์โทรกับ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะแอดมาได้เลยจ้ะน้องพรพระบ้านยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านเลยนะจ๊ะ เป็นงานะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นงานะจ๊ะพี่ๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการถัดไป เป็นมีดหมอเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นมีดหมอเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋า น้องพรก็ได้มาแบบนี้เลยเนาะน้องพรก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะจ๊ะ เป็นมีดหมอเลี่ยมเงินนะจ๊ะ เป็นงานะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นงานะจ๊ะพี่ๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะ รายการถัดไปจ้ารายการถัดไปนะจ๊ะรายการถัดไปเป็นพระพุทธชินราชนะจ๊ะพี่ๆเป็นพระพุทธชินราชยิ้มสวยมากเลย เป็นพระพุทธชินราชนะจ๊ะ ยิ้มสวยมากเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านล่างนะจ๊ะพี่ๆ ภาพด้านล่างก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดที่สนใจนะจ๊ะ สามารถโทรหาหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆที่เบอร์ 0904569675 นะจ๊ะพี่ๆ 0904569675 เลยนะจ๊ะพี่ๆ เบอร์โทรกับ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ เหมือนเดิมเลยจ้ะพี่ทางร้านน้องพร มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทเลยนะจ๊ะ สำหรับคลิป EP ที่ 63 ก็จะมีประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องพรด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพร สำหรับวันนี้ กราบสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ กราบขอบพระคุณ กราบสวัสดี ไว้เจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า